นะครับ เราได้ทำการ ปูแผ่นมาแล้วนะครับ แล้วก็ยึด ยิง ตาม สูงไปแล้วด้านหนึ่ง เออ ลมแรงมากนะครับวันนี้ อันตราย เป็นตึก3ชั้นนะครับ ลมถึงแรง สูงจัด ต่ำๆเราไม่ทำ เราอาชีพ ไม่ตกต่ำ ทีมงานนี้ ต่ำๆไม่ชอบ ชอบตกสูง หลังจากที่เรายิงน็อต เราจะได้ทำการ อุดกาวไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เฮ็ดแบบชิบหายครับ เราจะได้ ทากาว ทับไปอีกชั้นหนึ่ง กันลม แรง สี่ยืนยังสี่ ภาษาเกาหลียืนยังสี่ เราได้ทำการยิงสกรู ยึดให้เหนียวแน่นนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่สูง สาเหตุที่เราใส่ กาวตะปูนะครับ เพื่อจะให้ ยึดแน่นกว่า ปูน ความแข็งแรงที่มาตรฐาน จากทีมงานซ่อมหลังคารั่วบน สำหรับใคร คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ ต่อตัวท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ รับประกัน1 ปี สำหรับ EP นี้ ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ